ครับ และรางวัลพิเศษนะครับมอบแปะตึงแล้วก็แฉหนึ่งคู่นะครับให้กับทีมงานลูกเจ้าพ่อพระกาฬครับ น้องคุณตุ้ม อ๋อคุณน้องนะครับเขาบอกว่าให้เอ่ยชื่อคุณตุ้มคนเดียว ครับ ขอบคุณคุณวุฒิด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวกระตู้พ่อใหญ่ นะครับจะทำการกราบคารวะ แล้วจะทำการแสดงด้านนอก นะครับนะก็คุณตุ้มขอเอาไว้นะครับนะว่าแสดงกันด้านนอกจะได้ดูกันเต็มที่นะครับ
การทำการแสดง นะครับยังไงผิดพลาดยังไงก็ ต้องขออภัยเราพี่น้องกันทั้งนั้นครับเพราะว่า ทุกครั้งที่มีการ นะครับก็พยายามเทียบเชิญให้มากที่สุด
บอกนกมันต้องมีขนคนมันต้องมีพวก
ครับผม
ถ้านกไร้ขนเปรียบเสมือนคนไร้พวก
โอ้โห
มันบินไม่ได้ไกล
ปีหมอ
ปรบมือดังๆไม่จำไว้ก่อน
ดีมากเลย
ไม่รู้กูขโมยหมดอะสโลแกนใครขอยืมก่อน เอามาหมดเลย
มันสวัสดีแล้วมันไปไหนเนี่ย เออ มึงไม่เอาสักหน่อยเหรอ
ผู้ใหญ่ใจดีขอมานะครับไม้นี้ฮะ
มันไปไหนแล้ว
ให้ทีมงานลูกเจ้าพ่อพระกาฬ
อ่ะ ขอบพระคุณ
ขอบคุณคุณน้องด้วยนะครับ
ครับผม
คุณน้องขอมาอ่ะเดี๋ยวมาชมกันไม้สวยๆเด็ดๆ
วันนี้ก็เยอะนะครับทางด้านสิงโตผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมากมาย
มาครับมาดูด้านหลังกันเยอะๆนะครับ พี่น้องสิงโตที่ยังอยู่มาช่วยกันล้อมหน่อย
ครับผมขอบคุณหนุ่มสวนยี่ครับมาแล้ว ขอบคุณเพื่อนเสนอ ขอบคุณภาพสวยๆจากอาจารย์น็อตคนสร้างภาพ
อ่าแล้วแล้วเอาไม่ใช่ นึกว่าจะไหน อ่ะมาดูครับ ตามคำเรียกร้อง
ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบนะฮะ เอาให้อยู่เอาให้ได้
ภาษาบ้านๆก็เรียกหกชั้นเหยียบหัวสี่ตัว
เขาเรียกเหยียบสองเหยียบสามเหยียบสี่เหยียบห้า
แล้วมันต่างกันไหม
นะฮะ สมมุติคล้ายๆ
อ่ะย้อนมาครับอยากได้ยินเสียงตบมือดังๆมัดจำไว้เลยครับ
ยกขวารอมือ ขาตึงนะ เอาเช็คเอวด้วยลูก ตรงไป ตรงขวา ตั้งคอนะ
ย่อเหยียบซ้ายเก่งขาหนึ่งเออตั้งคอลูก
ตั้งคอไว้ปะเหอะ
ยกขวารอมือรอมือนะเออขาตึงเลย
ขาตึง
นะไม่ต้องขยับแล้วนะ
เป่าตั้งคอนะ
ซ้ายทำเบาเบา ตรงขวาเบาเบาไปทีเดียวเบา
ตั้งคอไว้
เก่งตัว ย่อเหยียบซ้ายเก่งขาหนึ่ง
เป่าตั้งคอย
กขวารอมือ ไปทีเดียวเบา
ดีมากเลยเป่า
คอดี
เป่าให้อย่าแอน
เดี๋ยวซ้าย ตรงขวาข้างล่างบล็อกหน่อย
เป่านิ่งดีนะเป่า
ย่อเหยียบซ้ายเก่งขาหนึ่ง
เดียวเป่า
ยกขวารอมือไปทีเดียวเดียวเดียว
รอให้พอ
โอ้โห
ผ่านแล้วผ่านแล้วตั้งคอไว้เป่า
สามตัวบน นิดเดียวเลย เสียอ้าไปไหนสองตัวบนใช่ไหม ตัวเดียวครับตัวเดียวครับ
สง่างามครับลูกเจ้าพ่อพระกาฬ
ย่อลงย่อมาย่อมาย่อมาเอาใจเย็นๆเออใจเย็น
ออกซ้ายเหยียบหัวตีตัว ร้อยกว่า เสร็จเสร็จสองตัวบนสองตัวบน